นะคะอย่าเสียหลาย เสียหลายกับบดี มันบ่ได้กำไร โอ้โห เหมือนจะเกลือเลยท่านผู้ชม หุย scatter มาสามตัวแล้ว ตัวที่สี่จะเข้าหรือเปล่า สวย เข้าช่วงท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเกม Thai River Wonder หรือมหัศจรรย์แม่น้ำไทยเนาะหรือเรียกง่ายๆคือแม่ค้าตลาดน้ำนะคะเป็นเกมของค่าย PGSlot นะคะใครนะคะที่สนใจอยากจะมาลองเล่นดูก็มาลองดูได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ตอนนี้มีสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์นะคะใครอยากจะรับสูตรหรืออยากจะเข้ากลุ่มนะก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยเราให้ไปใช้แบบฟรีๆเลยทีเดียวเนาะก็เป็นสูตรเนี่ยจากต่างประเทศเลยท่านผู้ชมเป็นสูตรแฮก แบบแฮกโกงสล็อตแต่เป็นแค่เพียงแนวทางในการนำเล่นเท่านั้นมันไม่ได้แบบโกงตลอดไปนะอ่ะเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูมาดูกันว่าเกมแม่ค้าตลาดไทยเออเออมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนี่แหละเออแม่ค้าตลาดน้ำ <laughs> ก็จะรอดหรือเปล่าเนาะไปไปกดเข้าไปเลย โอเคท่านผู้ชมก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยโอ้โหฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆนะฟ้าร้องอย่างจังเลยบรรยากาศโคตรดีนะท่านผู้ชม เป็นตะปันอยู่กลางทงนาเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเราจะเล่นเบ็ดสามสิบเลยนะคะก็มาดูกันนะว่าจะรอดหรือจะร่วง ขอให้ได้นะคะ อย่าเสียหลายเสียหลายกับบดีมันบ่ได้กำไร โอ้โหเหมือนจะเกลือเลยท่านผู้ชม หุย scatter มาสามตัวแล้วตัวที่สี่จะเข้าหรือเปล่า สวยเข้าช่วงท้ายนะคะ อ่ะมา เริ่มเลยนะคะก็มาดูกันว่าสิบสองหมุนฟรีมันจะแตกโหดหรือเปล่านะคะ อืม จะเหลือเหรอท่านผู้ชมยังไม่แตกสักบาทเลย อืม เกลือจริงๆเลย โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ มันเกลืออีหลีทีนี่ อือสปินสุดท้าย ยังไง โอ้ รางวัลรวม โอ้โหเพื่อน อยากจะร้องไห้หกสิบบาทว่าสั้น เฮ้ย เกลือจริงไป ยังไม่ได้กำไรยังแล้วอู้ห้าร้อยสี่สิบได้อยู่ อู้ข้างนอกยังแตกดีกว่าอีก เออได้อะได้อะ สุดยอด โอ้โห โอ้โห ดอกนี้สามร้อยหกสิบ เต็ม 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 โอ้โห อย่างจัง อย่างจัง อุปหมึกอีกร้อยแปดสิบ โอ้ รางวัลก้อนโตนะคะ ก็ถือว่าแตกโคตร แตกดี ยีแบบดีมากๆอ่ะ นึกว่าจะเกลือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ โอ้โห โคตรสุด ไปต่อ ไม่กล้าซื้อฟรีเกมเข้าไปเลยอะ อยากให้เขาเองมากกว่าเนาะ จะได้แบบ โอ้ เรียบร้อย พี่น้อง เรียบร้อย เขาเองเรียบร้อย มา อันนี้รอบที่สองนะคะ เบ็ดสามสิบ ยังไง โอ้โห เฮ้ย มันก็ว่ายแตกอยู่เดละ แต่มันก็บอรั่วๆไหลๆเลยว่ะ โอ้โห เสียดาย เออ ท่านผู้ชมยังไง เออ ร้อยแปดบาท สุดยอด เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ โอ้โห อย่างโหด โหดไปไหน โอ้โห โอ้โห โคตรสุด เดี๋ยวว่าจะพอแล้วนะ จบฟรีเกมนี้พอดีกว่าเนาะ อือหือ สามพันห้าร้อยสิบบาท โอ้โห ยัง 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 ยังไม่หยุดนะ เริ่มแตกดีแล้ว อือหือ สปินสุดท้ายยังไง โอเค ไม่เป็นไร มารางวัลรวมนะคะ หกพันสามร้อยหกสิบเอ็ด โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครที่สนใจจะลองก็มาลองดูได้ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย